เกษตรกรไทยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ เป็นอาชีพที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยมีการทำเกษตรกรรมอยู่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวน ทำนา ทำไร่ หลายผลผลิตทางเกษตรกรรม เป็นสินค้าส่งออกสร้างรายได้ สร้างผลกำไรให้กับเกษตรกรและประเทศชาติ แต่เหรียญย่อมมีสองด้าน แน่นอนว่าการทำเกษตรกรรมย่อมมีปัญหาเข้ามาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยจากวัชพืช ฝนแล้ง น้ำท่วม รวมทั้งราคาที่ขึ้นลงตามเศรษฐกิจ เกษตรกรหลายคนถอดใจ เพราะยิ่งทำยิ่งแย่ สร้างหนี้สร้างสิน และจากผลกระทบดังกล่าว การทำเกษตรแบบผสมผสานจึงเหมาะที่จะนำเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งหนึ่งในวิธีแก้ไขนั่นก็คือ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
เดิมกรมหม่อนไหมเป็นกรมช่างไหมค่ะถูกก่อตั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 ปี 2446 ค่ะ แล้วก็มีพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์เป็นอธิบดีกรมช่างไหม ซึ่งขณะนั้นได้มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญชาวญี่ปุ่น ซึ่งเป็นดรโทยาม่าคาเมทาโร่ค่ะ มาช่วยพัฒนาพันธุ์ไหมให้ พันธุ์ไหมดั้งเดิมของไทยสามารถมีผลผลิตสูงโดยการไปผสมพันธุ์กับ รังไหมของประเทศญี่ปุ่น ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมสามารถเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้เนื่องจากว่าการปลูกหม่อนมันเป็นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์มันสามารถทำได้เรื่อยๆตลอดเวลาแล้วเส้นไหมอ่ะมันสามารถเก็บได้ค่ะมันสามารถรวบรวมไปเก็บได้คราวเดียวปกติแล้วเกษตรกรเราอะค่ะจะรวบรวมเส้นไหมนะคะไว้สำหรับทอผ้าลูกแต่งงานลูกบวชหรือมีก็ต้องการใช้เงินเป็นก้อนก็จะเอาเส้นไหมมาขายค่ะ
ไหม ถือเป็นผลผลิตทางเกษตรกรรมที่ทรงคุณค่าของแผ่นดิน เพราะการเลี้ยงไหมนอกจากจะเป็นการเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรแล้ว การเลี้ยงไหมยังเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ดีงามของชาติไทยที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน เพราะไม่ว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร การพัฒนาการเลี้ยงไหมก็ยังต้องดำเนินต่อไป
เราเลี้ยงไวอ่อนให้กับเกษตรกร คือไหมไวอ่อนเนี่ยมันเลี้ยงยาก สมัยก่อนเนี่ยเกษตรกรเขาจะ ไปเลี้ยงไหมไวอ่อนไปเลี้ยงแลกฟักเอง ซึ่งไหมไวอ่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะครับกับเรื่องของทั้งอุณหภูมิทั้งความชื้นนะครับพอเกษตรกรไปเลี้ยงเนี่ยก็ไหมก็ไม่แข็งแรงนะครับเราเห็นปัญหาตรงนี้เราก็เลย ปัจจุบันเนี่ยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติมุกดาหารเราก็เลี้ยงไวอ่อนสนับสนุนเกษตรกรนะครับซึ่งเอาไหมไว2ไว3ไปให้เกษตรกรเนี่ยผลปรากฏว่าเกษตรกรเลี้ยงไหมได้ดีขึ้นนะครับผลผลิตมากขึ้นนะครับปัจจุบันก็เลยเกษตรกรหันมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเยอะมากขึ้น
การสนับสนุนให้เกษตรกรทำอาชีพปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหมเป็นนโยบายที่กรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญและส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหมมากขึ้นสามารถสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถปลดหนี้ให้กับเกษตรกรได้